ท่านที่อยู่ในที่ประชุมนี้นะคะ ถ้าหากใครมีคำถามก็สามารถที่จะถามได้เช่นเดียวกันค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็รู้สึกชื่นชมมากนะครับทั้ง4ท่านที่ทำหน้าที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะครับไม่ว่าจะทั้งผู้หญิงหรืออะไรก็ตามผมเห็นด้วยเลยว่าเราเนี่ยจะต้องต่อสู้เพื่อที่จะทำให้เสียงของผู้หญิงเนี่ยมีความสำคัญมากขึ้นยังไงก็ตามผมคิดว่าจริงๆแล้วเสียงของพวกเราเนี่ยมันไม่ได้ควรจะเห็นคุณค่าแค่ในฐานะของการเป็น คนที่ทำอะไรบางอย่างที่มันสร้างการเปลี่ยนแปลงในแง่ของการได้การยอมรับเทียบเท่ากับผู้ชายแค่นั้น เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะผู้หญิงเองก็มีคุณค่าอย่างมากมายในแบบที่ตัวเองมีอยู่แล้วแต่มันกลับไม่ได้รับความสำคัญเท่านั้นเอง คือเราจะเห็นว่าสังคมเราผู้หญิงถูกกดมากเนาะก็เลยทำให้คนที่จะเด่นขึ้นมาเป็นที่ยอมรับมีแสงจับจ้องเนี่ยจะต้องเป็นคนที่สตรองต้องแข็งแกร่งต้องเป็นคนที่ออกมาเรียกร้องต่อสู้แล้วเห็นว่าเป็นผู้หญิงที่ผมก็พูดก็คือ อาจจะว่าเป็นคนที่มีลักษณะบางอย่างคล้ายกับผู้ชายนั่นเองถึงได้รับความสนใจเมื่อเรามองมุมนี้มันก็เป็นอย่างนั้นอีกทั้งที่จริงๆแล้วมันมีงานอีกเยอะเลยครับอย่างเช่น งานของการเลี้ยงลูก งานบ้านงานดูแลคน งานที่ต้องใช้การดูแลความใส่ใจความรักซึ่งเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าคือผู้ชายก็ทำได้ดีนะแต่ในบางคนหลายๆคนแต่ว่าเป็นงานที่โดยส่วนใหญ่แล้วผมว่าผู้หญิงเนี่ยทำได้ดี มากกว่าผู้ชายโดยทั่วไปแล้ว งานเหล่านี้มันกลับไม่ได้รับความสนใจทั้งที่จริงๆแล้วถามว่าไม่ทำได้ไหม ต่อไปไม่มีใครเลี้ยงลูกผมว่าสังคมนี้ล่มสลายนะครับ แต่มันกลับไม่ได้รับคุณค่าเลยเพราะว่างานที่รับคุณค่ามันต้องเป็นแรงงานเท่านั้นมันต้องหาเงินเข้าครอบครัวมันต้องเป็นอาชีพ อย่างเงี้ยครับผมว่าเรื่องนี้มันคืออาจจะอิงกับเรื่องของที่อาจารย์ภัทธิราพูดถึงว่าเพราะว่ามันเป็นทุนนิยมไงมันก็เลยถูกให้ความสำคัญแค่ว่ามันต้องมีเรื่องของการทำงานอะเทียบเท่าผู้ชายซึ่งผมเห็นด้วยนะว่าเราต้องสู้แต่อีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องสู้ก็คือเราจะสู้ให้เรื่องของลักษณะบางอย่างที่แบบคุณค่าที่เรามีอยู่แล้วอะ มันสามารถจะปรากฏออกมาได้แปลว่าเราไม่จำเป็นจะต้อง เป็นนักวิชาการเป็นนักข่าวเป็นทนายความเป็นนักการเมืองหรือว่าเป็นนักเคลื่อนไหวเท่านั้น นะครับแต่ว่าเราสามารถที่จะผลักดันประเด็นยังไงให้ว่า ต่อไปเนี่ยคุณค่าแม้แต่ของผู้หญิงเองซึ่งไม่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงจะมาทำหน้าที่เนี้ยก็สามารถได้รับการยอมรับหรือว่ามีศักดิ์ศรีเทียบเท่ากับคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานด้วย
ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับ การแลกเปลี่ยนกันนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ในที่ประชุมนี้มีอีกไหมคะ มีอีกไหมคะ มีค่ะเชิญค่ะ
ค่ะก็อยากถามว่าคุณแยมหรือว่าทนายแจมก็ได้ค่ะว่าในรัฐสภาค่ะในการที่จะเป็นตัวแทนหรือว่าเป็นกระบอกเสียงของประชาชนแล้วเราเป็นผู้หญิงด้วยค่ะอยากรู้ว่า ในความเป็นจริงอะค่ะในสังคมการเมืองไทยหรือว่าในรัฐสภาไทยเนี่ยการเป็นสสหญิงอะค่ะมีเขาเรียกว่ามี power หรือว่าเป็นสามารถเป็นกระบอกเสียงเกี่ยวกับผู้หญิงให้กับประชาชนได้มากน้อยแค่ไหนหรือว่า เสียงของผู้หญิงสสหญิงอย่างเราเนี่ยค่ะมันจะเสียงดังมากน้อยเพียงใดค่ะ
ฮัลโหลเราว่ายุคนี้ต่างจากยุคเดิมคือ แจมก็ไม่เคยเป็นสสมาก่อนนะเนาะแต่คือเท่าที่คุยกับพี่ๆสสที่เป็นมาสมัยก่อนหน้าเนี่ยเขาก็บอกว่าสสสมัยนี้มันมี shading ที่มันต่างจากสมัยก่อนเพราะอาจจะมีแบบคนธรรมดาเข้าไปเยอะใช่ไหมแล้วก็สัดส่วนผู้หญิงเนี่ยโอเคเราอาจจะต่ำนะคะแต่เราเพิ่มขึ้นจากเดิมในแต่ก่อนประมาณแค่10กว่า10นิดๆเปอร์เซ็นต์แต่ก่อน 10% เลยแล้วก็มาประมาณ16ส่วนปีนี้ประมาณ19กว่าๆก็คือเกือบ 20% กำลังจะไปสู่มาตรฐานขั้นต่ำคือ30นะคะ ก็มีความเพิ่มขึ้นแล้วก็สสผู้หญิงที่เข้ามาเนี่ย ก็อย่างที่บอกนะพอมันเป็นความ นักการเมืองผู้หญิงเนี่ยมันมีอะไรบางอย่างที่เราจะต้องพิสูจน์ตัวเองอยู่พอสมควร เราก็ต้องเหมือนแบบกล้าที่จะพูดในสภามากขึ้นอย่างเช่นว่าเวลามีอภิปรายอย่างเงี้ยเราก็จะพยายาม ถ้าเราเห็นยุคนี้จะมีสสผู้หญิงพูดขึ้นพูดหลายคนมากขึ้นแล้วก็ประเด็นมีประเด็นที่หลากหลายมากขึ้นเราเห็นสสผู้หญิงพูดประเด็น ตำรวจเนาะใช่ไหมสสพึ่งพนิดาหรือว่าหลายๆคันจากพรรคเพื่อไทยเองเหมือนกันนะพรรคกันหลายพรรคก็เริ่มมีสสผู้หญิงมาพูดในประเด็นที่มันหนักๆมากขึ้นแล้วก็มีบทบาทมากขึ้นอย่างพี่แจมเองก็ได้นั่งเป็นแบบรองประธานคณะกรรมาธิการนะคะแล้วก็บางคน พี่เบญจาเนี่ยเกือบจะได้นั่งเป็นประธานเสียดายเหมือนกันเนาะก็อยากจะเห็นประธานเหมือนกันแต่ก็ สิ่งที่อยากเห็นก็คือ อนาคตอยากเห็นประธานสภาผู้หญิงเหมือนกันนะคะ <laughs> มีคนบอกว่าทนายนั่นแหละอะไรเงี้ยก็บอกว่าแบบอยากเห็นประธานสภาผู้หญิงแล้วก็อยากเห็นในบทบาทที่มันเป็น leader ที่เป็นผู้หญิงมากขึ้นเพื่อให้เฉดในการเมืองเนี่ย มันเปลี่ยนไป มีโอกาสชวนเหมือนกันนะคะ <laughs> แล้วก็ถามว่ามันมีความยากไหมก็มีความยากแหละเพราะอย่างที่บอกบางทีพอเป็นอย่างตอนที่พี่อภิปรายเนี่ยถ้าจำได้จะมาชอบเกริ่นอภิปรายว่าแนะนำตัวเองเนาะคนจะเริ่มแซวเอาเนี้ยเลิกแซวกันมาแล้วว่าทนายแจมอาจารย์นินันท์ผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานคร11และคุณแม่ลูกสองค่ะที่กำลังอยากเปลี่ยนแปลงสังคมผ่านการเมือง แรกๆเวลาพูดอย่างเงี้ยก็จะโดนแซวว่าจะบอกทำไมว่ามีลูกแล้วมีผัวแล้วอะไรเงี้ย <laughs> แล้วก็บางผู้ชายนั่นแหละแซวนะคะเขาก็แบบ ไม่ต้องไปบอกอีหนู พูดทางชื่อเดียวพอเดี๋ยวเขารู้ว่ามีผัว <laughs> แต่เราก็รู้สึกว่าเราภูมิใจในความใช่เราภูมิใจใช่คือแต่แบบว่าถ้าพูดเรื่องตำรวจอะแต่ไหนบอกว่าและภรรยาของตำรวจที่ถูกทำรงวินัย คือเราต้องเอาเรื่องนี้พูดให้ได้ค่ะให้เราภูมิใจในความที่เราเป็นแม่ที่อยู่ในสภาภูมิใจในความที่เป็นภรรยาตำรวจที่ถูกกลั่นแกล้งทางการเมืองอยู่ในสภาเพื่อให้เราเป็นกระบอกเสียงของคนหลายๆคนเพื่อให้คนอื่นเขากล้าที่จะรู้สึกว่าฉันก็สามารถที่จะ มาเป็นตัวแทนได้เหมือนกันฉันก็มีประเด็นที่อยากทำเหมือนกันแล้วก็คิดว่ามันอาจจะมีแต่มันอาจจะน้อยลงค่ะแต่ก็ยังไม่ได้ถึงระดับที่เราพอใจ <laughs> ยังรู้สึกว่าผู้หญิงสามารถที่จะขยับไปเป็นได้มากกว่านี้ในอนาคตค่ะ
พี่แอมตอบต่อนะขอตอบพูดถึงน้องผู้ชายที่พูดถึงเรื่องของอาชีพของผู้หญิงเนาะที่ควรจะได้รับแบบศักดิ์ศรีเท่ากัน ก็คือคล้ายๆที่อาจารย์พัฒนาบอกว่าไปต่างประเทศแล้วอยากจะไปรู้ว่าคนผู้หญิงไทยอ่ะทำไมเขาถึงไปทำงานแต่งงานกับต่างชาติเพราะมีสวัสดิการหรือมีศักดิ์ศรี ผู้หญิงไทยเป็นผู้หญิงที่แบบถูกกดแบบแล้วก็ศักดิ์ศรีนี่มันแบบสมัยก่อนนะคะยากมากๆยิ่งผู้หญิงที่ไปอยู่ต่างประเทศนะจะถูกมองเป็นแบบให้ไปทำงานก็ ร้านนวดหรือแบบอะไรมองผู้หญิงไทยเป็นแบบนั้นแต่ว่า ล่าสุด ในช่วงมันผ่านช่วง 10-20 ปีที่ผู้หญิงไทยในต่างประเทศนะในต่างแดนเขาต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีของตัวเอง แม้กระทั่งล่าสุดที่ไปทำงานไปทำข่าวอิสราเอลนะคืออย่ามาทำข่าวกับคนไทยที่ไปประสบภัยอยู่ต่างประเทศอะไรเยอะมาก มันเห็นความเปลี่ยนแปลงค่ะ คนไทยที่เคยไปเมื่อ10-20 ปีก่อนนี่ถูกว่าไปมองไปทำอาชีพแม่บ้านหรือนู่นนี่นั่นเขาต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีเขาจนปัจจุบันผู้หญิงไทยได้รับการยอมรับในต่างประเทศมากขึ้นแล้วก็ทำงานที่หลากหลายมากขึ้นไม่ใช่แค่แบบไปทำร้านนวดไปพี่อิสราเอลรู้ไหมแบบมีผู้หญิงไทยไปเป็นเจ้าของธุรกิจต่อให้เขาแต่งงานกับผู้ชาย อิสราเอลแต่ว่าเขาทำงานเขาต่อสู้นู่นนี่นั่นเยอะมากมายมันทำให้เกิดการยอมรับ นี่พอมองย้อนกลับมาในประเทศไทยอาชีพทุกอาชีพมันถูกกำหนดว่าอาชีพนี้เท่านั้นแหละที่จะต้องมีเงินเดือนมีศักดิ์ศรีอย่างที่น้องบอกแต่จริงๆอาชีพแม่บ้านเนี่ยเขาก็สำคัญมาก นี่จะเป็นคนที่จะให้เกียรติกับคนเหล่านี้มากเลยต่อให้จ่ายเงินเท่าไหร่ฉันก็ยอมรับเพราะว่ามันเป็นงานที่ฉันทำไม่ได้ เขาเหล่านี้ควรที่ได้รับศักดิ์ศรีนะคะถ้าแม้กระทั่ง แม่ที่ต้องมาเป็นแม่บ้านในการเลี้ยงลูกเขาเสียสละนะเพราะเขาไม่ต้องทำงานบางบ้านใช่ไหมคะปัจจุบันน่ะเขาจะดูกันว่าสามีภรรยาคนไหนน่ะสามารถทำงานและหาเงินได้บางบ้านผู้หญิงไปทำงานแต่สามีดูแลลูกเขาแบ่งกันแบบนั้นเพราะอะไรรู้ไหมคะมันบางทีการที่พ่อแม่ดูแลลูกเองอ่ะมันจะมีคุณภาพทางสังคมอีกอย่างหนึ่งนะคะมันไม่เหมือนกับที่เราไปจ้างแม่บ้านหรืออะไรนั่นคือการแก้ปัญหาแล้วแต่ถ้าอาชีพ เหล่านี้มันได้รับการ ยอมรับหรือมีสวัสดิการหรืออะไรที่มากพอบางบ้านต้องยอมรับเลยนะคะว่าสามีภรรยาหาเงินเพื่อที่มาจ่ายค่าดูแล แทนที่เราเอาเงิน 3-4 หมื่นนั้นนะไปจ้าง แรงงานแต่มาจ้างภรรยาเลี้ยงลูกแทนอันนั้นก็คิดว่าต่อไปก็ต้องฝาก เรื่องของการก้าวข้ามตรงนี้เหมือนกันในสังคมไทยส่วนเรื่องของสสหญิงที่จะเพิ่มหรือมีคุณค่าแค่ไหนนะคะในการเมืองหรือในสภาปัจจุบันคือพี่แอมขอพูดในฐานะนักข่าวการเมืองมา20 กว่าปีเนาะแต่ก่อนน่ะเราระบบวัฒนธรรมการเมืองไทยมันไม่มีเส้นทางให้ผู้หญิงเข้าสู่การเมืองได้อย่างภาคภูมิใจเหมือนปัจจุบันเพราะอะไรคนผู้หญิงที่มาเป็นการเมืองมาจากที่ไหนเมียสสลูกสสเมียน้อยสสพูดจริงนะ มันมีเส้นทางมาแบบนั้นเพราะอำนาจทางการเมืองอ่ะมันถูกกดผู้หญิง เราพูดได้เลยแม้กระทั่งคนที่เป็นรัฐมนตรี อ่ะมันก็มียุคนึงที่เอาเมียมาเป็นรัฐมนตรีนู่นนั่นเพราะอะไรระบบการเมืองไทยมันถูกทำลายจน มันผู้หญิงคนเหล่านั้นจริงๆเขาก็อาจจะมีความสามารถนะแต่มันถูกลดทอนคุณค่าเพราะคุณเป็นเมียสสเป็นเมียรัฐมนตรีคุณได้มาเป็นรัฐมนตรีเพราะ คนนี้คนนี้ ซึ่งเอาเข้าจริงเขาก็เก่งนะแต่มันถูกลดทอนคุณค่าไป ก็ต้องยอมรับว่าการเกิดขึ้นของพรรคอนาคตใหม่หรือพรรคก้าวไกลมันทำให้ผู้หญิงที่ไม่ได้เป็นลูกหลานรัฐมนตรีไม่ได้เป็นลูกหลานสสได้เข้าสู่เส้นทางการเมืองมากขึ้นแล้วคนรุ่นใหม่ที่เข้ามามากขึ้นทำอาชีพมากขึ้นการได้สส ที่เป็นสสหญิงที่ไม่ได้เป็นลูกหลานการเมืองมาคนนึงคุณไม่ได้แค่สสคนเดียวนะคุณมีผู้ช่วยสสทีมงานที่เป็นคนรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ไปในสภานะเห็นเด็กรุ่นใหม่เดินเต็มสภาเลยไม่ใช่แบบพวกคนตามคนขับรถอะไรแบบในอดีตอันนี้คือการเปลี่ยนแปลงหนึ่งค่ะและพี่ก็เชื่อว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่จะ ต้องฝากความหวังไว้กับสสรุ่นใหม่เนี่ยที่ต้องมาแสดง บทบาทของเราการพูดมากขึ้นแล้วทำให้เกิดการยอมรับแล้วเปลี่ยนภาพของผู้หญิงที่เข้าสู่การเมือง มาเป็นการเข้ามาด้วยความสามารถมาด้วยความตั้งใจแต่ไม่ได้มาด้วยอำนาจบางอย่างอำนาจของผู้ชาย ที่จะ ผลักดันเราเข้าสู่เส้นทางการเมืองซึ่งจริงๆจะพูดแบบน้ำเน่าเน่าๆนะจริงๆก็ยังมีนะผู้หญิงที่ใช้เส้นทางแบบนั้นเข้าสู่การเมืองซึ่งเราก็พยายามรู้สึกว่าปัจจุบันมันทำให้คุณค่าของผู้หญิงมันถูกยกระดับขึ้นเช่นเดียวกันถ้าวงการการเมืองผู้หญิงได้ถูกยกระดับมันจะสะท้อนอะไรบางอย่างก็เราเคยมีนายกรัฐมนตรีผู้หญิงเนาะแล้วก็ปัจจุบันเรามีทั้งหัวหน้าพรรคและว่าที่หัวหน้าพรรคที่เป็นผู้หญิงก็คาดหวังว่า ต่อไปการเมืองมันจะถูกสร้าง อะไรให้มัน สร้างความภาคภูมิใจ ให้กับผู้หญิงมากขึ้นนะคะก็ให้กำลังใจนะคะสสแจมแล้วก็สสทุกคนรวมถึงน้องๆนะคะถ้าต่อไปอยากจะเข้าสู่การเมืองไม่ต้องกลัวแล้วค่ะว่าเราไม่ได้เป็นลูกสสก็เป็นนักการเมืองได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอตอบนิดนึงได้ไหมว่าเรื่องเมื่อกี้ที่บอกว่าคุณค่าของแม่หรือของคนดูแลเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มันมีคำนึงที่เคยจำไปเวทีเขาเรียกว่า care income ใช่ไหมคือค่าตอบแทนของผู้ดูแลอย่างเงี้ยอย่างที่บอกว่าจริงๆสุดท้ายมันก็จะโยงเข้าเรื่องสวัสดิการเหมือนเดิมค่ะเพราะว่าในหลายประเทศที่เขาเห็นความสำคัญของอาชีพแม่หรือคนดูแลเนี่ยเขาก็จะให้สวัสดิการเรื่องนั้นอย่างง่ายๆอย่างที่บอกแค่เรื่องสิทธิ์ลาคลอดลาเลี้ยงดูเนี่ยเราขอแค่6ใช่ไหมประเทศอื่นเขา1ปี2ปีด้วยซ้ำเขารู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย แม่เนี่ยแหละเป็นอะไรที่เลี้ยงลูกได้ดีที่สุดแล้วค่ะจะทำยังไงให้แม่เนี่ยเลี้ยงลูกได้ล่ะเพราะส่วนใหญ่แม่ที่ต้องกลับไปทำงานเพราะอะไรเพราะว่า ค่าใช้จ่ายต่างๆนั่นนี่หรือเรื่องกฎหมายเรื่องลาคลอดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะรัฐต้อง support เรื่องนั้นรัฐต้อง subsidize เรื่องแบบทั้งวันลาคลอดด้วยทั้งเรื่องของ งบประมาณเพราะว่าจริงๆไง mindset มันเปลี่ยนง่ายมากเรื่องเดียวเหมือนที่อาจารย์พัฒน์พูดแต่มันก็พูดบ่อยเหมือนกันเรื่องว่าต้องคิดก่อนว่าเด็กคนนึงไม่ได้เป็นลูกของแจมนะเด็ก2คนเมื่อกี้ที่วิ่งไม่ใช่ลูกของแจมนะแต่เด็ก2คนนั้นเนี่ยคือบุคลากรของรัฐ คิดแค่นี้นะการจัดสรรงบประมาณจะง่ายเลยค่ะ มันต้อง based on ว่าคนนี้เด็กทุกคนเนี่ยคือคนที่จะมาเป็น ผู้เสียภาษีในอนาคตจะทำยังไงให้ผู้เสียภาษีเนี่ยเขาใช้ชีวิต แบบ ได้ดีมีเงินที่จะเสียภาษีนั่นแหละก็ต้องให้ความรู้ให้การศึกษาให้เรื่องการพยาบาลทุกอย่างให้มันดีเพราะว่าคือประเทศที่รัฐสวัสดิการดีๆเนี่ย เขาจะไม่ต้องมานั่งเลือกอาชีพนะคะเขาทำอาชีพอะไรก็ได้ค่ะทุกอาชีพเท่ากันหมดค่ะจะเป็นแม่จะเป็นคนกวาดถนนจะเป็นคนขับรถบรรทุกจะเป็นหมอเป็นพยาบาลศักดิ์ศรีเท่ากันเพราะว่าก็เสียภาษีเหมือนกันนะคะแค่นั้นเองค่ะ
เห็นว่าอาจารย์มีอะไรอยากแลกเปลี่ยนนิดนึงด้วยไหมคะก่อนที่เราจะไปท่านผู้ชมที่มีคำถามคนสุดท้ายนะคะเชิญค่ะ
ก็จริงๆอยากจะเติมประเด็นตรงส่วนที่เรื่องอาชีพนะคะทุกอาชีพมีคุณค่าเสมอกัน ตอนที่อยู่ออสเตรเลียตอนนั้นถูกส่งไปเรียน ที่ออสเตรเลียนะคะจะบอกว่านักศึกษาปริญญาเอกเนาะนักศึกษาปริญญาโทจากประเทศไทยเนี่ยค่ะที่เราได้ทุนรัฐบาลไปอะค่ะเราไปทำอาชีพอะไรกันรู้ไหมคะ แม่บ้านทำความสะอาดค่ะ ทำ2 ชั่วโมงเราอยู่ได้กัน2 อาทิตย์3 อาทิตย์เลยนะคะค่าแรงที่นั่นนั่นหมายความว่าเขาเห็นคุณค่าของทุกอาชีพเสมอกันดังนั้นเนี่ยคือทุนนักเรียนของประเทศไทยมันน้อยมากไม่พอใช้นะ <laughs> ก็ต้องไปรับจ้างทำความสะอาดนะคะอันนี้ก็อยากจะบอกว่ามันต้องเปลี่ยนที่วิธีคิดจริงๆแล้วต้องเปลี่ยนเรื่องของการเห็นคุณค่าของทุกอาชีพเนี่ยมีคุณค่าแล้วจริงๆอาชีพอย่างแม่พ่อเลี้ยงเด็กเพื่อนที่อยู่ ที่สวีเดนนะคะเขาลาได้ปีครึ่ง เพื่อที่จะเลี้ยงเด็ก1คนจนโตและเมื่อปีครึ่งเสร็จแล้วเนี่ย ไปที่ daycare เนาะไปได้แค่ครึ่งวันนะ ครึ่งวันต้องรีบกลับบ้านคุณจะฝาก เกินทั้งวันไม่ได้นะเป็นความผิดของพ่อแม่นะคะแสดงว่าคุณเนี่ยไม่ได้ทำหน้าที่ของการเลี้ยงดูเด็กมากพอของการเลี้ยงลูกมากพอเพราะฉะนั้นเขาให้คุณค่าความสำคัญกับทรัพยากรเนาะทีนี้อีกอันนึงที่บอกว่าเป็น change agent เป็นคนผู้หญิงที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงอันนี้จริงๆจะบอกว่าแน่นอนถ้าเราเข้ามาจนถึงนักการเมืองได้นะมันก็สร้างการเปลี่ยนแปลงได้เยอะนะคะหรือว่าเป็นสื่ออะค่ะแต่ว่ามีผู้หญิงอีกจำนวนมากเลยนะคะที่สร้างการเปลี่ยนแปลงในระดับชุมชนพื้นที่นะคะ ชายแดนใต้เนี่ยเราเห็นเครือข่ายผู้หญิงลุกขึ้นมาทำงานแบบโหมีเขาเรียกอะไรนะมีพลังมากเลยนะคะในภาคอีสานนะคะในภาคตะวันออกเฉียงเหนือในภาคเหนือเนี่ยค่ะผู้หญิงเนาะคือคนที่สร้างการเปลี่ยนแปลงในทางการเมืองเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะอาชีพอะไรอะค่ะทุกคนมีศักยภาพที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ขอแค่ว่ามั่นใจเนาะแล้วก็มีความกล้าหาญคือก่อนที่จะก้าวออกมาก้าวแรกของพี่แยมเนี่ยเหมือนของอาจารย์รุ่งอย่างเงี้ยค่ะก่อนที่จะก้าวแรกไปที่ชายแดนใต้เนี่ย เขียนบทความเลยนะคะ ก้าวข้ามความกลัว ก้าวได้อันนี้ปุ๊บมันไปได้ตลอดรอดฝั่งแล้วในพื้นที่ซึ่งยังมีความรุนแรง เยอะมากเนี้ยค่ะ เชื่อมั่นเลยว่า ผู้หญิง ไปทำหน้าที่ในพื้นที่นั้นได้ดีได้ปลอดภัยกว่าผู้ชายด้วยซ้ำไปนะคะนี่อยากให้เสริมความมั่นใจว่าทุกอาชีพอะค่ะเราทำได้นะคะสร้างการเปลี่ยนแปลงได้นะคะอย่าคิดว่าต้องไปเส้นอย่างนั้นอย่างเดียวนะคะเป็นกำลังใจนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ภัทธิราขอบคุณค่ะ เชิญท่าน ค่ะ เชิญท่านคำถามสุดท้ายค่ะ
ค่ะก็ สวัสดีพี่ๆบน panel ทุกคนนะคะอาร์ตคิดว่าทุกคนน่าจะรู้จักอาร์ตอยู่แล้วใน panel นี้นะคะ ก็จริงๆอาร์ตเห็นด้วยกับทุกๆคนที่พูดมาเลย แล้วก็เห็นด้วยกับพี่แจมมากๆว่าวันนี้เราควรจะต้อง ทำให้ตัวเลขของผู้หญิงที่อยู่ใน รัฐสภาไทยเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเนาะเช่นเดียวกันตัวเลขของกลุ่มคนที่เป็นคนข้ามเพศ เป็นผู้หญิงข้ามเพศ เป็นผู้ชายข้ามเพศ หรือแม้แต่คนที่เลือกที่จะอยู่นอกระบบสองเพศ หรือ non binary อะค่ะก็ควรจะมีพื้นที่ที่อยู่ในรัฐสภาไทยมากขึ้น ไม่ใช่แค่เพียงพูดถึงเรื่องสิทธิขั้นพื้นฐานที่เขาควรจะมี แต่ในพูดถึงเรื่องของประเด็นความถนัดของพวกเขาในมุมมองผ่านเลนส์ที่ชีวิตเขาสั่งสมประสบการณ์มา เพื่อให้ทุกเลนเนี่ยสามารถ blend แล้วอยู่ร่วมกันในสังคมได้ แปลว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยคือเหมือนกับว่าทุกคนอะสามารถที่จะ ใช้ความคิดเห็นของตัวเองในการออกแบบเพื่อจัดสรรทรัพยากรร่วมกัน วันนี้เนี่ยอาร์ตเลยรู้สึกว่า มันไม่ควรที่จะสร้างกฎหมายอะไรก็ตามที่มาจำกัดสิทธิและบทบาทที่มันชัดเจนอีกแล้ว เพราะวันนี้บทบาทลื่นไหลไปได้ตลอดแม้แต่เรื่องของกฎหมายสมรสเท่าเทียมเนาะวันนี้เราพยายามที่จะผลักดันกันด้วยซ้ำค่ะว่ากฎหมายทั้งการมั่นเนี่ยหรือการให้สินสอดเนี่ยไม่ว่าเพศไหน ถ้าเขามีกำลังมากกว่าเขาสามารถให้ได้อาร์ตพยายามต่อสู้นะคะว่าให้มันใช้คำว่าฝ่ายหนึ่งและอีกฝ่ายหนึ่งไปเลย ตรงนี้คือสิ่งที่เรากำลังผลักดันกันอยู่ และ จริงๆอาร์ตอยากฝากคำถามไปถึงพี่ๆบน panel ทุกคนว่าเราจะทำยังไง ถ้าสมมุติว่าณวันนี้ผู้หญิงก็เริ่มมีพื้นที่มากขึ้นจากความเก่งความสามารถในสิ่งที่รวบรวมประสบการณ์และเข้ามาอยู่ในพื้นที่ทางการเมืองได้ทำยังไงให้ผู้หญิงตรงนี้ตระหนักรู้ว่าการได้มามันมาจากความต่อสู้มาจาก สิ่งที่เขามุ่งมั่นปรารถนาแล้วเขาพร้อมที่จะส่งต่อไปให้คน รุ่นถัดๆไปโดยที่เขารู้สึกว่า เอ้ยจะไม่ใช่การมาแย่งพื้นที่กันแต่เป็นการที่เราจะพัฒนาสังคมไปร่วมกัน ในฐานะที่เราจะเข้ามามีส่วนในการจัดสรรทรัพยากรจากเดิมที่ผูกไว้กับเพศใดเพศหนึ่งและเจ้าของทรัพยากรเดิมตรงนั้นก็พร้อมที่จะปรับตัวด้วย ไม่ใช่แค่เป็นคนที่ถือทรัพยากรนั้นตลอดไปนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะใครอยากจะเริ่มแชร์ก่อนดีคะ
อันนิดนึงนะคะนะคะให้กำลังใจตลอดเวลานะคะเธอ แล้วก็เห็นด้วยค่ะว่าเราแล้วก็พี่ที่แจมพูดด้วยว่าหรือแม้กฎหมายที่อาจารย์พูดว่าเราและที่ไม้พูดว่ามันไม่ควรมีคำว่าชายหรือหญิงในรัฐธรรมนูญเนาะเพราะว่าทุกวันนี้ความเป็นคนนะมันมีหลากหลาย แม้จะหานิยามอะไรที่มันจะให้ความรู้สึกว่าทุกคนมันไม่ถูกแบ่งแยกเพราะความเป็นหญิงชายหรือคนที่เป็นแบบเพศอื่นใช่ไหมคะ ซึ่งพี่ในยุคนึงนะหลายคนบอกเอ้ยเราเป็นผู้หญิงต้องต่อสู้เพื่อสิทธิสตรีเป็นคนที่แอนตี้คำว่าสิทธิสตรีมากเลยเพราะทำไมจะว่าต้องมาเรียกร้องเพื่อสิทธิสตรีสิทธิสตรีก็เราก็มีสิทธิเท่ากันน่ะ ผู้หญิงไม่ได้มีไม่การที่ยิ่งบอกว่ามาต่อสู้เพื่อสิทธิมันเป็นยิ่งการด้อยค่าผู้หญิงอ่ะทำไมต้องมาต่อสู้เพื่อฉันวะฉันควรจะมีสิทธิ์และเสียงเท่ากับผู้ชายหรือใครทุกคนหรือบางทีผู้ชายเขาก็พูดไม่ได้นะผู้ชายบางคนก็ถูกลิดรอนสิทธิความเป็นผู้ชายเหมือนกันนะแต่ผู้ชายไม่สามารถพูดได้ว่าจะต่อสู้เพื่อสิทธิผู้ชายพอพูดปุ๊บเนี่ยมันจะถูกมองว่าเฮ้ยเป็นผู้ชายซะเปล่าจะมาอะไรซึ่งมันบางครั้งเราต้องเลิกพูดคำว่า สิทธิของใครของมันอะ เพราะมันเป็นสิทธิของทุกคนที่เท่ากันดังนั้นก็สนับสนุนสิ่งที่อันพูดนะว่าเราอาจจะใช้บทบาทของเราแต่ละคนนะคะในการที่จะช่วยผลักดันหรือช่วยพูดเรื่องนี้เพราะว่าสุดท้ายแล้ว เหมือนเราผ่านการต่อสู้กันมาในแต่ละอาชีพมันก็ทำให้เราได้เกิดการยอมรับเช่นตอนนี้อย่างในสภาก็มี สสที่มีความหลากหลายมากขึ้น ดังนั้นการจะต้องได้รับการยอมรับแบบนี้มันต้องทำให้เห็นมากๆขึ้นด้วยนะคะมีพื้นที่ให้ที่จะทำให้มากขึ้นก็คิดว่า พวกเราในสื่อสังคมไทยก็ค่อนข้างก้าวข้ามสิ่งเหล่านี้ละและหลังจากนี้มันก็อยู่ที่การที่เราจะทำอย่างไรให้ได้เกิดการยอมรับนะคะของพี่ก็ประมาณนี้มีใครต่อไหม
จริงๆจริงๆเห็นด้วยบางทีมันติดคำพูดเนาะอย่างที่บอกว่าแบบชายหญิงชายหญิงอย่างที่บอกตอนนี้มันไม่ได้มีแบบนั่นนี่แล้วอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะแบบไอ้เรื่องความเข้าใจเรื่องเพศสภาพหรือเรื่องชายหญิงหรือความหลากหลายเนี่ย การศึกษาก็สำคัญเหมือนกันไปถึงแบบในระบบการศึกษาไทยเหมือนกันเพราะว่าของแจมเองแจมมีลูก2คนก็ จะพยายามสอนลูกเรื่องนี้เหมือนกันค่ะแล้วก็ ในหลักสูตรการศึกษาที่ไม่ได้เป็นของประเทศไทยล้วนๆของพอดีแจมลูกของแจมเรียนอินเตอร์ทั้งคู่เนี่ยก็จะเห็นว่าเขาใส่ใจเรื่องนี้เหมือนกันเขาจะพยายามพูด ให้เด็กเข้าใจถึงเรื่องว่าทุกคนมันมีความแตกต่างหลากหลายอะไรเงี้ยค่ะแต่มันควรจะมีอยู่ในระบบการศึกษาไทยด้วยซ้ำมากกว่าให้เราไปแบบ เคารพธงชาติกวาดล้างวัดลานวัดใช่ไหม <laughs> เวลาอ่านหนังสือการศึกษาไทยในเด็กเล็กอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าเรื่อง human rights เป็นคำใหญ่เลยเนาะ human rights เองก็ตามเรื่องวินัยจราจรก็ตามเรื่อง ต่างๆที่เกี่ยวกับจิตสำนึกอะไรพวกนี้มันควรจะบรรจุในการศึกษาของเด็กเล็กมากๆเพื่อให้มันไม่ได้แก้แค่ที่รุ่นเราบางทีรุ่นเรามันติดมันมีความเคยชินที่เราอยู่มาโดยตลอดหลายปีมันอาจจะแก้ยากแต่ถ้าเด็กเล็กเขาเริ่มเรียนรู้ตั้งแต่เด็กๆเนี่ยมันจะช่วยให้มันง่ายขึ้นการผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียมเหมือนกันค่ะที่ว่ากฎหมายฉบับนี้จะเป็นอีกหนึ่งหมุดหมายสำคัญเหมือนกันที่ทำให้เราเห็น ที่ทำให้ประเทศเรามันไปขยับไปไกลมากกว่าคำว่าเพศชายเพศหญิงเพราะว่าถ้ากฎหมายนี้มันผ่านจริงๆนะคะคิดว่าเรา มันจะเหมือนมีอะไรบางอย่างที่เป็นตัว support ของคนทุกคนจริงๆอย่างที่แจมอธิบายไปเมื่อ ไม่นานมาในเรื่องนี้เหมือนกันว่าเรามีลูกเหมือนกันเราก็จะรู้สึกว่าเราสบายใจที่ว่าวันหนึ่งเขาเติบโตมาไม่ว่าเขาจะเป็นเพศอะไรก็ตามจะเป็นเพศตรงตรงไม่ตรงยังไงก็ตามเขาจะต้องมีกฎหมายที่ support เขารองรับเขาในทุกๆมิติอยู่แล้วค่ะขอบคุณค่ะ
คิดว่าอันหนึ่งที่อยากจะจริงๆฝากทนายไปสื่อสารในสภาด้วยนะคะ คือตอนนี้เนี่ยที่กระทรวงศึกษาธิการนะคะ จริงๆเราก็ผลักดันกันมานานพอสมควรนะคะ ที่จะให้มีการบรรจุ หลักสูตรสิทธิมนุษยชนศึกษา แล้วก็ สันติภาพศึกษานะคะ เพราะว่าเป็นคนผลักดันเรื่องนี้เยอะมาหลายปีนะคะ แล้วก็ที่กระทรวงศึกษาเองเนี่ยทางสพฐเนี่ยค่ะก็รับนะคะ ว่าเป็นนโยบายที่จะพัฒนาต่อ แต่มันมีอุปสรรคสำคัญค่ะ อย่างเช่นเราจะพยายามทำเรื่องสิทธิมนุษยชนศึกษา เราจะพยายามทำเรื่องสันติภาพศึกษานะคะ ปีเข้าใจว่าปี 65 นะคะ ที่ทางกอรมนเนี่ยค่ะ ก็ไปทำ MOU กับทาง กระทรวงศึกษานะคะ เพื่อจะขอเข้าไป มีบทบาทในการเข้ามาจัดการเรียนการสอน ซึ่งมันจะไม่ได้เข้าไปอยู่ในหลักการของ สิทธิมนุษยชนศึกษาที่มันจะเป็นการพูดถึงสิทธิของทุกคนเสมอกันนะคะในแง่ที่เป็นมนุษย์ที่ตัวเปล่าเปลือยเกิดมาแล้วทุกคนจะต้องมีเท่าเทียมกัน คุณยังไม่ต้องเอาเครื่องแบบหรือไม่ต้องเอาชาติ หรือไม่ต้องเอาศาสนาใดมาสวมทับอะค่ะแต่ว่าพอขึ้นมาเกิดมาปุ๊บทุกคนมีสิทธิเสมอกันอันนี้ค่ะอันนี้คือสิ่งที่ การศึกษาก็พยายามผลักดันอยู่นะคะ แต่ก็อย่างที่บอกค่ะ ตรวจงบประมาณเยอะๆหน่อยก็ดีนะคะ จะได้ <laughs> ให้เขากลับไปทำงานของเขาแล้วก็ให้การศึกษาเนี่ยค่ะได้สามารถทำหน้าที่ของตัวเองอย่างตรงไปตรงมานะคะ เพราะว่าอันนี้คือกลไกสำคัญที่มันจะช่วยส่งเสริมเรื่องการเมืองประชาธิปไตยเรื่องสิทธิของคนทุกคนที่ไม่มีการจำแนกแยกเพศ แต่ว่ามันจะพูดถึงตั้งแต่สิทธิตั้งแต่เกิดจนตายอะค่ะซึ่งอันนี้คิดว่า ก็ในห้องนี้ก็คงต้องช่วยกันผลักดันด้วยนะคะ